ผมขอเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ มีใคร คิดว่าเราเป็นคนขี้แพ้บ้างครับ เชื่อไหมครับ วันนี้หลายๆคนคงมานั่งฟังงานวันนี้ คงเชื่อว่าเรามาฟังแรงบันดาลใจเหมือนกับชื่องาน มาฟังประโยคดีๆสักประโยคนึงครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต วันแรกนะครับที่ผมได้รับบรีฟนะครับว่างานเนี่ยผมต้องมาเล่าเรื่องราวให้เพื่อนใหม่ๆที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ได้แรงบันดาลใจ ตอนนั้นผมเครียดมากๆ ผมมีความรู้สึกครับว่าตลอดชีวิตของผมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแต่คำว่าขี้แพ้ เรามีแต่คำว่าทำไม่ได้หรอก มีแต่คำว่าไม่ประสบความสำเร็จหรอก เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมอยากจะให้พวกเราลองฟังนะครับ มุมมองของผมจากคนขี้แพ้ มันก็กลายเป็นคนสำเร็จได้ เริ่มง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาฟังเรื่องราวของผมนะครับ ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จัก Post-it มาก่อน พวกเรารู้ไหมครับว่า Post-it เนี่ยในวันแรกนะครับ เขาถูกผลิตมาเพื่อเป็นกาวที่มีความยึดเหนี่ยวสูงที่สุด แต่สุดท้ายครับ มันก็ติดอะไรก็ไม่ค่อยได้ แต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลาแกะออกมันไม่ทิ้งคราบเอาไว้ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เพื่อนของคนที่ผลิต Post-it เนี่ย เขาจำบทสวดมนต์ไม่ได้ครับ เขาก็เลยเอากาวนั้นมาทาบทสวดมนต์เพื่อให้เขาจำได้ว่าในวันต่อไปเนี่ยเขาจะต้องเริ่มต่อที่ตรงไหน เห็นไหมฮะ ผมพูดทำไม ผมอยากจะเล่าให้พวกเราฟังครับว่าบางครั้งการเริ่มต้นที่ไม่ได้สวยหรูนะครับ อาจจะนำพาไปสู่สิ่งประดิษฐ์ที่มียอดขายสูงที่สุดในปัจจุบันก็ได้ กลับมาที่ชีวิตของผมนะครับ ในจุดเริ่มต้นนะครับ ผมก็เป็นนักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่เรียนเป็นอันดับโหล่ของห้อง ห้องผมมี 52 คนนะครับ ผมเป็นอันดับที่ 51 แน่นอนครับ ผมมีโอกาสได้เข้ามหาลัยนะครับ ด้วยโควต้านักกีฬา เราคงไม่ได้เอาดีทางด้านการเรียนแล้วล่ะ เราเข้ามาด้วยโควต้านักกีฬาครับ ตอนนั้นเราก็เลยเล่นกีฬาเป็นงานหลัก เรียนเป็นงานอดิเรก เชื่อไหมครับ เทอมแรก เกรดออกนะครับ ผมได้เกรดเทอมแรกเนี่ย 0.28 แค่นั้นเอง ตอนนั้นเรารู้สึกว่าไม่เอาละ เราไม่กะประสบความสำเร็จด้านการเรียนละ เราเลยผันตัวเองมาเป็นนักกีฬา ผมก็เริ่มได้เดินทางนะครับ แข่งทั้งในประเทศ แล้วก็แข่งต่างประเทศ แต่เราก็รู้มาเรื่องนึงครับว่าเราคงไม่ได้ประสบความสำเร็จ จนถึงขั้นเป็นนักฟุตบอลระดับโลก เป็นนักกีฬาระดับโลก ก็เลยกลับมาครับ มีโอกาสได้เพื่อนคนหนึ่งนะครับ เขามาชวนเราว่ามาเล่นดนตรีไหม ผมเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยว ชอบสังสรรค์ ชอบดื่ม ก็เลยกลับมาเล่นดนตรีครับ ตอนนั้นผมเป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่มีรายได้จากการเล่นดนตรีที่ถือว่าเยอะมากๆ แต่เวลาผ่านไปผ่านไปครับ ผมมีโอกาสได้เจอรุ่นพี่ที่เล่นดนตรีเก่งกว่าเรา มีประสบการณ์มากกว่าเรา เขาไปเล่นอยู่ที่ร้านหมูกระทะ ผมก็เลยเห็นว่านี่อนาคตของเราเหรอ ผมก็รู้สึกว่าสายดนตรีไม่ใช่ละ กลับมาตั้งใจเรียนครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเรียนอยู่ปี 5 เนื้อหาเรียนอยู่ปี 1 ครับ พอไปเรียนนะครับตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอาวะเอาให้จบสุดท้ายพอเราจบวิศวะนะครับผมใช้เวลาเรียนวิศวะเต็มแม็กเลยนะครับก็คือ8 ปีครึ่งจบมาปุ๊บลองไปสมัครงานวิศวะดูจากเชียงใหม่ไปอยู่ระยองครับที่ทำงานผมเนี่ยห่างจากในเมืองประมาณ60 โลไปกลับครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงตอนนั้นเริ่มรู้สึกแล้วครับว่านี่ใช่แบบที่ผมอยากได้ไหมตอกบัตรเช้าตอกบัตรเย็นสิ้นเดือนรับตังค์ผมก็ทนได้ไม่นานอีก ผมทำงานได้แค่2 เดือน ลาออกครับกลับมาทำธุรกิจที่เชียงใหม่เชื่อไหมครับพอกลับมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยมีโอกาสได้เจอธุรกิจเลกาซี่นะครับเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังผมฟังครั้งแรกเขาเล่าถึงรายได้หลักแสนอิสรภาพทางด้านการเงินแล้วก็เวลาหลังจากนั้นครับกลับมาเล่าให้คุณอิ๋วฟังครับคุณอิ๋วตรงข้ามกับผมเลย จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง เล่าเสร็จปุ๊บคุณอิ๋วถามว่า ทำไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมก็เลิก ผมก็เลยบอกอิ๋วว่าเดี๋ยวทำให้ดูผมคิดในใจนะครับถ้าผมทำสำเร็จ มันจะเปลี่ยนชีวิตผมและชีวิตเขาไปตลอดกาล ตั้งใจทำเดือนแรกครับผมมีรายได้เดือนแรกจาก Legacy เนี่ย10,000 กว่าบาทเลยนะครับ ก็เลยให้เวลามากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นเดือนที่2ก็ได้10,000 กว่าบาท เดือนที่3ก็ยังคงเป็น10,000 กว่าบาทครับ ตอนนั้นเงินเก็บมันก็เริ่มลดลง บ้านก็ต้องปล่อยเช่า กลับมาอยู่ ห้องเก็บของที่บ้านพอกลับมาอยู่ห้องเก็บของที่บ้านบรรยากาศมันก็อึดอัดครับมันก็ไม่สนุกแต่เงินเก็บมันก็เริ่มน้อยลงก็จำเป็นต้องอยู่แบบนี้ฮะ รถยนต์มันก็เก่าก็พังก็ซ่อม สุดท้ายก็ขายรถยนต์ไป กลับมาขี่มอเตอร์ไซค์ทำเคสคุณอิ๋วนะครับต้องเริ่มกลับไปสมัครงาน กลับ ไปเริ่มรับรายได้นะครับชั่วโมงละไม่กี่ร้อย ตอนนั้นมีคนถามผมว่าทำไมไม่เลิก ผมคิดอย่างเดียวเลยครับ ถ้าผมเลิก ผมจะกลายเป็นคนล้มเหลวไปตลอดชีวิต
ในวันแรกอิ๋วมองไม่เห็นปลายทางเลยค่ะ ไหนบ้านใหม่ ไหนรถใหม่ ไหนชีวิตดีๆ ที่สัญญากันไว้ตั้งแต่วันแรก แต่สิ่งที่อิ๋วมองเห็นค่ะ คือผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยอดทนอะไรได้นานเลย แต่เขาเข้าร้านหนังสือซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองมาอ่าน เขาซ้อมพูดกับตัวเองค่ะ อัดเสียงแล้วก็ฟังตัวเองซ้ำๆ ออกไปทำงานทุกวันทั้งที่ทุกวันที่ออกไปทำได้ยินแต่เสียงคนรอบข้างบอกว่าทำไม่ได้หรอก วันนั้นอิ๋วเข้าใจแล้วค่ะ ว่าที่ผ่านมาพี่อั๋นไม่ใช่คนขี้แพ้หรอกค่ะ แต่เขาแค่กำลังตามหาเป้าหมายที่มีคุณค่ามากพอที่เขาจะสู้เพื่อมัน เราอาจจะไม่ได้เป็นวิศวกรที่ประสบความสำเร็จ เราอาจจะไม่ได้เป็นนักดนตรีที่โด่งดังหรือนักกีฬาระดับโลก มันก็เหมือน Post-it แหละค่ะ ที่ไม่ใช่กาวที่เหนียวที่สุด แต่อิ๋วเชื่อแล้วว่าเราสามารถชนะในธุรกิจ Legacy ได้ อิ๋วก็เลยตัดสินใจลงมาลุยไปด้วยกันค่ะ เพราะเราใช้เวลาทั้งหมด 33 เดือน เราก็สามารถมีรายได้ 100,000 บาทแรกจากธุรกิจได้ อิ๋วสามารถซื้ออิสรภาพมาใช้เวลา 24 ชั่วโมงอยู่กับพี่อั๋นได้ ปี 2018 เราก็สามารถท่องเที่ยวไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันเราเที่ยวด้วยกันมาแล้ว 15 ประเทศค่ะ ปี 2019 เราใช้เวลา 14 วันอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ road trip กับเพื่อนที่สร้างธุรกิจด้วยกันมา โดยที่ไม่ต้องกังวลทั้งเรื่องของเงินแล้วก็เวลา กลับมาถึงประเทศไทยเราก็รับรายได้ 200,000 บาทต่อเดือน ปี 2020 เราก็เติบโตขึ้นค่ะ รับรายได้ 300,000 บาทต่อเดือน สามารถเป็นเจ้าของเบนซ์คันแรกของครอบครัว นอกจากนั้นชัยชนะของพวกเรายังใหญ่มากพอ ที่จะสามารถดูแลคนในครอบครัว และส่งต่อไปถึงทีมงานที่เดินตามพวกเรามาทำให้มีถึง 7 ครอบครัวค่ะ ที่สามารถสร้างรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือน
ฟังมาถึงตรงนี้ ผมว่าโชคดีนะครับ ที่โพสต์อิทเนี่ยมันแกะออกได้ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงอดีตได้ครับแต่เครื่องมือและโอกาสที่ดีมันเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแล้วเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ใครที่ฟังผมอยู่จนถึงตรงนี้นะครับแล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้ ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่าจริงๆเราไม่ได้คนขี้แพ้หรอกครับ เราแค่กำลังสำรวจครับเส้นทางที่เราจะเป็นคนชนะได้ และไม่ว่าผ่านมากี่เส้นทางนะครับในธุรกิจส่วนตัวอื่นๆ คุณแพ้หนึ่งครั้ง คุณต้องเริ่มต้นนับศูนย์นับหนึ่งใหม่หมด แต่ในธุรกิจ Legacy ครับให้โอกาสพวกเราไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะมาจากไหนขอให้คุณประสบความสำเร็จใน Legacy ครั้งเดียว ชนะก็คือชนะ และนี่แหละครับคือความสำเร็จของคนขี้แพ้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับอยากให้ทุกคนชนะด้วยกัน Diamond Director ผมอั๋น ภาติยะ อนันตกูลครับ
อิ๋วฐิติพร คงวัฒนเศรษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ